สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาทำขนมเข่งกันนะคะ เป็นขนมเข่งน้ำตาลอ้อยนะคะ อุปกรณ์ก็มีไม่มากนะคะ วัตถุดิบก็มีไม่มากค่ะ มีแป้งข้าวเหนียวครึ่งกิโลหรือห้าร้อยกรัมนะคะ แล้วก็น้ำตาลอ้อยนะคะ สี่ขีดครึ่งหรือสี่ร้อยห้าสิบกรัมค่ะ น้ำสะอาดนะคะ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตรค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีกระทงนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชเป็นน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ เอาไว้สำหรับทากระทงค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ น้ำตาลอ้อยนะคะ มันจะเป็นก้อนๆ เดี๋ยวเราจะเอามาบี้นะคะ ให้มันแหลกนะคะ เพื่อที่เวลาเราผสมน้ำลงไปในแป้งแล้วนะคะ มันจะได้ไม่เป็นก้อนๆนะคะ หลังจากที่เราบี้น้ำตาลจนไม่เป็นเม็ดแล้วนะคะ เราก็จะผสมแป้งลงไปเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่เราคนแป้งกับน้ำตาลเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆเติมน้ำนะคะ เวลาที่เราซื้อน้ำตาลนะคะ แนะนำเพื่อนๆให้เอาน้ำตาลที่ใหม่ๆหน่อยนะคะ เขาจะหอมมากเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะขยำไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งและน้ำตาลไม่เป็นเม็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนที่เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เราขยำผสมไปเรื่อยๆนะคะ แป้งเขาก็จะไม่เป็นเม็ดแล้วนะคะ แต่ว่าตัวน้ำตาลอาจจะมีเม็ดเล็กๆ ไม่เป็นไรนะคะ ขอแค่ว่าอย่ามีเม็ดใหญ่ๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทาน้ำมันที่กระทงกันนะคะ กระทงตัวนี้นะคะ ตอนที่เราซื้อมาจากร้านค้าเราเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เพราะบางครั้งอ่ะมันจะอยู่ที่ร้านค้านานมันจะมีฝุ่น แล้วก็สกปรกนะคะ หลังจากที่เพื่อนๆเช็ดทำความสะอาดแล้วนะคะ เราก็จะเอามาทาน้ำมันให้ทั่วเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าทาน้อยไปเดี๋ยวเวลาที่เรานึ่งเสร็จแล้วแกะทานเนี่ย มันจะแกะไม่ออกแล้วมันก็จะติดกับกระทงนะคะ เราก็วางเรียงเลยค่ะทำไปเรื่อยๆจนเต็มซึ้งเลยนะคะ หลังจากที่เราทาน้ำมันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอามาเรียงไว้ในซึ้งที่เราจะเอานึ่งนะคะ รอตอนช่วงที่เรากำลังเตรียมแป้งนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆตั้งน้ำรอไว้เลยนะคะ น้ำเศษสามส่วนสี่ของหม้อนะคะ เวลาในการนึ่งคือประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วแต่ตัวขนาดของกระทงนะคะ แต่อันนี้เป็นกระทงใหญ่เราจะนึ่งประมาณ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ต้องดูด้วยนะคะว่าไฟที่บ้านของเพื่อนๆแต่ละคนน่ะมันมีความแรงแค่ไหนนะคะ เวลาที่เราจะนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆจะทำขายหรือทำในช่วงเทศกาลที่เราจะไหว้นะคะ แนะนำให้เพื่อนๆวางให้เบียดกันนะคะ เพื่อที่ว่าตัวขนมเวลาที่เรานึ่งน่ะเขาจะได้ไม่แบะออก ถ้าเราถ้าเราวางหลวมนะคะ เวลานึ่งเนี่ยตัวกระทงเขาจะแบะออกขนมมันจะไม่ได้รูปนะคะ แนะนำให้วางให้เบียดกันเลยนะคะ แล้วถ้าทำเยอะทำขายซ้อนกันได้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะสองชั้นได้ คือชั้นล่างสุดครบ ยี่สิบ นาที สิบห้า หรือ ยี่สิบ นาทีแล้วให้เอาลงแล้วเอาชั้นบนวางนึ่งต่ออีกประมาณ สอง นาทีนะคะ ก็คือนึ่งพร้อมกัน สอง ชั้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเทใส่กันเลยนะคะ แล้วจะได้เอาไปนึ่งกันค่ะ เดี๋ยวสุกแล้วมาดูกันนะคะ หลังจากที่เราเทเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไปนึ่งในน้ำร้อนเดือดจัดๆกันเลยนะคะ เวลาที่เทนะคะ ใส่ไปประมาณเศษสี่ส่วนห้านะคะ ของตัวกระทงนะคะ เผื่อไว้ให้เขา บวมขึ้นพองขึ้นเวลาที่นึ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่ล้นออกมานะคะเดี๋ยวหลังจากครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็เอามาจัดใส่จานกันนะคะ แต่ถ้ายังไม่ทานนะคะ เพื่อนๆก็เปิดฝาทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ ตัวขนมเนี่ยเขาจะอยู่ได้สองวันนะคะ โดยที่ไม่เสียเลย แต่อย่าวางคาไว้กับซึ้งนะคะ ต้องเอาลงออกจากซึ้งนะคะ แล้วก็เอาวางเอาไว้โดยที่โดยที่เราไม่ต้องมานึ่งซ้ำหรือแช่ตู้เย็นเลยนะคะ โดยที่ตัวขนมเขาก็จะนุ่มมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบออกมาจัดใส่จานกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆขนมเข่งน้ำตาลอ้อยนะคะ ตัวขนมเขาจะนุ่มมากเลยนะคะสองวันก็ยังนุ่มอยู่โดยที่เพื่อนๆไม่ต้องไปนึ่งซ้ำนะคะ ไม่ต้องอุ่นเขานะคะ แต่เราเคยลองทำแล้วนะคะ เขาจะอยู่ได้ประมาณ สามสิบ กว่าชั่วโมง โดยที่เราไม่ต้องไปอุ่นเขาซ้ำเลยนะคะ ไม่เสียไม่ขึ้นรา ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเอาไปไว้สำหรับไหว้นะคะ เอาทำกินเป็นอาหารเช้าก็ได้นะคะ ทานกับกาแฟร้อนหรือบ่ายๆกินกับกาแฟเย็นหรือน้ำผลไม้เย็นๆก็อร่อยนะคะ ฝากสูตรนี้ไว้ให้เพื่อนๆเลยลองทำดูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ